นะ จิมมี่ จิมมี่ ใจเย็นไว้
เอาเตาอันไหนติดแล้วเอาไปวางเลยก่อนมันจะร้อนกิมมี่ เอาไปวางเป็นจุดเป็นจุดเลยลูก
มาช่วยกันติดเตานะลูก มาเร็ว
ไปหาหม้อหาถาดมาอยู่เฉยๆสาดเอาไปปูให้หมดเร็ว
ไปบอกอามไม่บอกอามปอดแข็ง
ไปเอาพัดลมออกมา ไปเอาพัดลมออกมาสองเครื่อง
บอกอามมีเรื่องขวด ต้องคนตาย ชิ้นดอกขวดเนี่ยไม่มีปัญหา
ปูเลี่ยงกันเลยลูก
ไม่กินทุกคน
เออปล่อยมันไว้เดี๋ยวมันก็ลุก ปูเว้นว่างไว้ตรงกลางเขาเถิบมาเขาเถิบอันนี้มา แล้วก็ปูเว้นว่างไว้ เออ อันนี้กินเนื้อย่างเกาหลีครับ จากผู้ปกครองของน้องดิวกับน้องเดี่ยวครับ ผู้ปกครองน้องดิวน้องเดี่ยว ซื้อเนื้อย่างมาให้เด็กๆทานครับ กำลังติดเตาของกินเยอะเลย กลุ่มละ5ลูกกลุ่มละ5เร็ว ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงเนื้อย่างครับเลี้ยงหมูกระทะ
เดี๋ยว
ตรงไหนว่างก็เข้าไปนั่งตรงนั้นลูก
กินมันแล้วกินได้กินอย่างเดียวกินอย่างเดียว ถ้าหลุดนะครับ
อัดคลิปอัดคลิป
เบื้องหน้าจะลงคนหนึ่ง
ไปเลย
บักเสืออยู่ ตามเย็นตามเย็นไม่ได้อยู่กันเลย
ไม่ได้ถ่ายรูป
กุ้งไม่หมดตายสดดีเลยแอกยังอยู่ไม่ได้อยู่กันเลยนี่นะ จะมาหาทายด้วยครับหลายหลายมานี่
ทั้งนั้นไปบนลูกเตะ ทอพัดลมใส่ตัวลูกหันปากมันใส่พัดลม พี่จะแตมกินกับน้องแม่
ยายแต่มันนั่งข้างฉันก็ได้
ถ้
ความสุขเล็ก
เขาใครฟันไม่เต็มคือเขาลามล่าสุด
ๆเอา
เนี่ยดูสิ ไอ้เนี่ยคือทางไหน
เคยนะ
คือให้สุกยิงไว้เลยดิ
กินน้องกินครับผม
ว่า3 ทุ่มกูได้กินไฟทีเลย
อาทิตย์บวอนไปใส่
มันลุกมันลุกมันทำอะไร
จะมาทายยามกิน มันบริ
อืม ไม่ได้ถ่ายรูป ถ่ายคลิป เออนะ
เอาบ่เอาอันไทย
มันอยู่ไหน ผมยังไม่รู้ อันต้องเคาะหมออื่นเนาะ
ก็ต้องเอิน
แม่นเอิ้นอันเอิ้นใช่หมอนึง เอิ้นได้ฟังอยู่บ่พี่
เอาหมูลงสิลูก เดี๋ยวมันก็ร้อน
มันจะได้ว่าเรา
เอาเป็ดลงเอาเป็ดลง
เอาลวกด้วยมันจะได้เร็ว
โอเคครับ
พวก3 ทุ่มกูกินอิ่มบอกว่า อันนี้มันกินอะไรนะ มันมีไข่นกกระทาไหมบอก ข้าวขนาดเป็นลวกๆนี่เนี่ยน้ำหวานไปแล้ว โอเลี้ยงโอเลี้ยง
ๆ ข้างบนกระทะร้อนไหมลูก
ร้อนแรงหนักไปเยอะ
สแตม อันที่หมดตัวนี่จอดี เกลียดตาจังสัน เกลียดหนาจังสัน อัดวิดีโอค่ะไม่ได้ถ่ายรูป
คือเป็นผู้จังสั่น
ถ่ายรูปนี่
เจริญพรนะญาติโยม
เนี่ยแต่วันนี้
ตามละขึ้นบ้านเลยครับ
ตู่นอนกินไม่ได้ดอก
เอาคินกำลังมึนขับรถเองไหม
บัตรประชาชนปูแท้
ปูคัก ดิวน่ะ FC เยอะมาก
กูมาถ่ายได้ผมนะครับกูมาถ่าย
คนดังนะนี่ ดิวน่ะ
นางโป่ง นางโป่ง
นางปง ดิวกับเดียว
น้องอีก็ดัง